ญดาเคยบอกไว้ว่าญดาไม่ชอบสิ่งที่ควบคุมไม่ได้
ไม่ค่อยกล้าเล่นเพราะว่าเหมือนมันควบคุมไม่ได้
แต่วันนี้ ญดาต้องมาควบคุมน้องม้า
ยาวๆตัว
ในรายการญดาพาลุย มาดูกันว่าญดาจะควบคุมน้องม้าได้หรือไม่ญดาจะรอดหรือจะร่วงจะโดนน้องม้าดีดหรือไม่
ยาวๆตัวตรง ไปโยกคอหนึ่ง
ไปลุยกัน พี่พร้อมแข่งยังคะพี่เอเดี๋ยวเจอกัน
พร้อมยัง
ดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องไอยาดา นี่วันนี้เรามาที่ไหนรู้ปะเนี่ย แต่งตัวขนาดนี้ วันนี้นะคะเราจะมาขี่ม้ากันค่ะทุกคน เราไม่เคยขี่ม้ามาก่อนเลยนะ แต่ว่าคนที่ขี่จริงๆเขาไม่แต่งอย่างนี้นะ แต่งอย่างนู้น อันนี้เหมือนแบบมาถ่ายรูปอะแต่ว่าก่อนที่จะไปขี่เขาบอกเราต้องไปเลือกม้าก่อนแบบว่า
ไหนมา
นั่นสิ พี่ไหนม้าอะคะมา
อยู่ในคอกฝั่งนู้นครับ
เราต้องไปเลือกไปดูว่าตัวไหนอะเข้ากับเราแมทกับเรา เดี๋ยวเราก็จะไปขี่น้อง นี่เรามาดูม้าตัวแรก ชื่อน้องไดมอนด์ใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
อุ้ยดูแก้มสิ
มาดูตัวต่อไปครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับ
โอ้
ชื่อคริปโตไนท์ครับ
ทำไมสวยจัง อุ้ยคลิปตัวไหน ขึ้นเพลงมาสิ ไปสิ
คิดว่า
อ๋อ โอ้ยมาหาเราเฮ้ยเขามาหาเราด้วย
บอกนะอันนี้เผลอๆเขาแอบเงียบนะฮะ
จริงเหรอ
<laughs> บางทีเผลอๆเขาไม่รู้เป็นใครอะไรมายุ่งอะไรกับฉันเงี้ยเขาก็จะมีแบบแกล้งๆเขาชอบแกล้งไม่เอาจริงเอาจัง
เงียบ อ๋อ เขาจะเตะหนูไหมแบบ
ไม่เตะหรอกครับ
ว้าว
แพงไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอถ้าเจ้าของขายก็น่าจะ4-6
แพงไหมคะ
แสน ครับ
มีตัวไหนแพงสุดคะพี่
ตัวที่แพงที่สุดก็คือตัวนู้นนะฮะ
คลิปตัวไหน
เดินทางมาถึงเมืองไทยก็ร่วมๆครึ่งล้าน
โอ้โหว่าสวยรถยนต์คันหนึ่งเลยอะ
เดี๋ยวเราไปดูคอกม้าฝั่งนู้นกัน
พี่หนูเจอที่ถูกใจแล้วไปขี่ตัวนี้ได้ไหม
ตัวที่นั่งอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> น้องทำหน้างง
ตัวนั้นชื่ออะไรพี่
เป่งมั้งให้ชื่อเป่ง
ๆเป็นเพื่อนกับน้องสโมกี้เหรอ
ป้ายเขายังไม่ได้ออกเขาชื่อโคโค่
ว้าวเดซี่ ฮัลโหลเดซี่ ใครอยู่ ไม่สนใจโดนม้าเมินซะแล้วโอ้โหคนเมินไม่พอโดนม้าเมินอีก
กลัวจะ
นั่งอยู่นี่เอ้าเธอนั่งอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น
มาแล้วมาแล้ว
เอา มาแล้วมาแล้วไม่เมินไม่เมินเดซี่สวัสดีค่ะ ดีค่ะ ไปดีกว่าพี่ขี่มากี่ปีแล้วคะ
30ได้แล้วมั้งอย่าถามว่าขี่มากี่ปีครับถามว่าตกมากี่ทีดีกว่า
โอ้ ถ้าหนูตกหนูจะกระดูกหัก
<laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เป็นหลักแต่ว่าส่วนใหญ่มาที่นี่โอกาสน้อยมากตัวนี้เป็นตัวที่ดีเป็นม้าที่ยกล้อครับตัวนี้
ว้าว
หนูสามารถยกล้อได้ไหมคะ
ก็ได้อยู่นะ
โกเป้าหมายของวันนี้คือยกล้อม้า
มายกสองขา
ยกล้อม้ามาดูว่าจะทำได้หรือเปล่า ตอนนี้ยะเห็นตัวที่ยะถูกใจแล้วว่ายะจะขี่ตัวไหน เพราะว่าเขาแบบมายืนเล่นกับยะแล้วพี่เอกอะเขาบอกว่าตัวนั้นเป็นคนที่ขี้เล่นขี้แกล้งนิสัยเหมือนกัน เราก็เลยต้องไปเจอกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูว่าคนไหนโอเคค่ะ ตัวนี้แหละที่ถูกใจน่าจะขี่ตัวนี้ โอเค ตอนนี้ยะได้เลือกน้องสไปซี่ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ที่ยะจะขี่ เขาบอกนิสัยขี้เล่นขี้แกล้งเหมือนกัน แต่ว่าอย่าแกล้งเรานะ
โอเคนะพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ โอ้สูงนะคะพี่ ตอนนี้นะคะทุกคน เราได้ขึ้นมาอยู่ในน้องสไปซี่แล้ว แล้วเราจะไปยังไงคะพี่
คือเราจะเดินอยู่ขอบสนามเหมือนเราวิ่งออกกำลังกายรอบสนามเหยียบให้แน่นครับสองเท้าแล้วบิดปลายเท้าออกแล้วต่อส้นเข้าไปแบบนี้สองขาแบบนั้นต่อส้นเข้าไปแรงอีกครับแรงอีกปึ๊บแรงอีกครับโอเค นะครับทีนี้ทดลองหยุดมาครับเอ็นหลังยันขาและดึงสาย เหยียบให้แน่นแล้วบิดปลายเท้าออกแล้วต่อส้นเข้าไปฮะ จะไปซ้ายแค่วิ่งมือทางด้านซ้าย
ขวาก็แค่ดึงขวา
แค่นั้นเองลองเอาอีกมือมาจับตรงนี้ดึงค้างไว้ครับให้ม้าเขาถอยหลัง1 2 3 4 9 1 5และหย่อนสายเพื่อหยุดมาครับเอ็นหลังผมอยากให้คุณญาดาเป็นคนสั่งม้าให้ออกเดินด้วยตัวเองให้ได้
ทำได้นี่ไงไป ตึงจึงแล้วอีก <laughs> อายุ ถอยหลัง1 2 3
หยุดม้าครับแล้วถอยหลัง5 9ครับโอเคแล้วอยู่ทางด้านขวาของตัวเองครับ
ขวาหรือซ้ายซ้ายไม่ใช่เหรอคะ
นี่ซ้ายครับผมต้องการให้ไปขวา
เนี่ยเหรอคะมันสั้นนะคะ
เบี่ยงไปครับเบี่ยงสายยืดออกไปมองทางด้วยฮะสิ่งที่เราคิดคือมันเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆคนที่สอนเรารู้ว่ามันเป็นไปได้ เป็นมือซ้ายถือครับเป็นมือขวาถือครับเป็นมือซ้ายถือครับเป็นมือซ้ายถือครับ รถ
วิ่งแรงมากพี่
มองทางครับหยุดครับไม่ไหวหยุดครับหยุด สิ่งที่เราเป็นคือเราไม่ได้โฟกัสอย่างเดียวว่า มาจะไปไหนในหัวเราคิดอย่างนี้ด้วยซ้ำนึกออกไหม
จะไปไหนมา
มือเท้าได้เลยดีแบบนั้นโอเคเริ่มดีขึ้นเห็นไหมมองทางนะมองไปสองโค้ง
รู้สึกจุก ทางขวาหน่อย
มาครับ แล้วถอยหลัง5 9เข้าอีกสองมือกำสายแล้วดึงครับดึงค้างเลยครับ1 2 3ไปที่สนามด้วยครับตรงเข้าไปก่อนเลยดีครับดีแบบนั้นโอเคดีครับไหลต่อไป ครับ ครับหยุดมองทางครับมองทางมองทาง
มาม่าสไปซี่เผ็ดจริงๆ ถูกละ
บ้านและบ้านทดหยุดมาครับ และถอยหลัง3 9ครับถอยหลังเสร็จยูเทิร์นด้านซ้ายของตัวเองดึงค้างครับนับ1 2และ3ยูเทิร์นด้านซ้ายในทันทีครับหย่อนสายต่อส้นออกถอยครับผมถอยไปไปไปหย่อนสายต่อส้นอึ๊บหยุดมาครับและถอยหลัง3 9ครับถอยหลังเสร็จยูเทิร์นด้านขวาตัวเองทันทีอย่าให้ speed มันเร็วเกินไป ทดหยุดมาครับและถอยหลัง3 9ครับถอยหลังเสร็จยูเทิร์นด้านซ้ายของตัวเองดึงค้างนับอึ๊บอย่าให้มาเลี้ยวอย่าให้มาเอี้ยวคอดึงค้างอย่าให้มาเอี้ยวคอครับอย่าให้มาเอี้ยวคอ1 2และ3แล้วยูเทิร์นด้านซ้ายของตัวเองซ้ายตัวเองอยู่ไหนกระตุกไปเลยกระตุกปุ้งไปเลยแบบนั้นแล้วมองทางด้วยครับเครียดไหมฮะเครียดไหม
เครียดอยู่
เครียดนะ
เหงื่อแตกเลยพี่ ตอนนี้ให้ครูฝึกโชว์โอ้ยปล่อยมือได้ด้วยนี่ ตอนนี้เราเอาม้าออกสนามซ้อมแล้วนะ เราจะไปสนามจริงแล้วพี่เขาจะพาขี่ม้าไปใช่ไหมนี่โอเคทุกคนก่อนจะออกไปขอทากันแดดหน่อยนะ นี่เลย Allsumm กันแดด all in one นะคะช่วยกันแดดนะคะ SPF 50 PA บวกๆอย่าลืมไปกดสั่งซื้อกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย นี่กันแดดไปพร้อมลุย
ไหลป้ายไหลป้ายฮึบ
ตอนนี้เรามาสู่สนามจริงแล้วค่ะทุกคนไม่ใช่สนามซ้อมจะไปดูวิวสวยๆใช่ไหมคะ
ว้าว บ้านอยู่แถวไหนครับเนี่ยพูดสำเนียงเหมือนบ้านผมเลย
พี่อยู่เป็นคนแถวไหน
ผมอยู่เมืองกาญครับ
อยู่เป็นคนกำแพงเพชร
ทำไมสำเนียงเหมือนเมืองกาญเลยเขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามใช่ไหมฮะ
ใช่ ไอ้พูดเยอะเลย ยะขอท้าแข่งพี่เอก professional มาแข่งม้ากับยะ มาดูว่าระยะห่างของ beginner กับ professional ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่พร้อมแข่งยังคะพี่เอก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเจอกัน
หวังว่าคงได้เจอนะครับไม่ใช่หายไปนะไม่เอานะครับ5 4 3 2ไป
ไป
ไปออกเลยแข่ง
ไป ไป
เร็วให้ไวไปเร็วให้ไว ไปเร็วให้ไวไปไป ไป ไป
กะจะไปไม่ลากันเลยเหรอ
ฉันเคยบอกว่าฉันใช้ชีวิตทีละ1/4ไมล์
ไป
โอ้พี่ยาไม่ไหวดิ
อันนี้เขาเรียกเดิน
เขาบอกว่าจะเดินแข่งเนี่ยจะได้เดินแข่งมาให้
ยอม
เพราะฉะนั้น challenge เรานะครับกลับไปอาบน้ำมาให้ด้วยนะครับขอโทษนะฮะไม่ได้อาบแค่ตัวเดียวนะครับ
ฮะ
อาบ8ตัวครับ
อะไรใครเมื่อกี้ใครตกลงพี่พร้อมแข่งยังคะพี่เอกเดี๋ยวเจอกันทุกคนเราจะโดนทำโทษ
พร้อมยัง
challenge เมื่อกี้แพ้โดยการไปอาบน้ำให้น้องหมา แต่ว่าอย่าลืมก่อนที่เราจะไปอาบน้ำขอไปชมวิวสวยๆก่อนไม่น่าเชื่อเลยว่าวันแรกแบบหนูจะมาได้ขนาดนี้
ได้ครับ
พี่เอกสอนเก่งค่ะ พี่เอกบอกว่าอันนี้คือเป็นแค่การขี่ได้นะทุกคน โอ้ยเราแวะกินยาแล้วสไปซี่โหโคตรเป็น challenge ใหม่ค่ะโคตรชอบเลยอะไรที่มัน challenge ตัวเอง อาจจะไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยยักษ์ก็ได้ออกมาทำเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ตอนแรกก็แบบว่าตึงๆกลัวกลัวนิดนึงเพราะว่ามันสูงเราจะร่วงไปนี่เป็นยังไงหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปดูวิวสวยๆนะคะ
ดีไหลไปโอเคไหลไปยาวๆนั่งตัวตรงๆ ไปอยู่ไหลขวาด้วย เบียดพี่ไปฮึบโอ้โห ไปแล้วไป เอาหล่นอีกแล้วบวกไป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 แล้วสิเร็วต่อส้นเบง
ภารกิจสุดท้ายแล้วก็คือยกล้อม้าให้มายกสองขาแต่ว่าตอนนี้ขาน้องเจ็บอะไม่รู้ว่าจะยกขึ้นหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวจะลองดู
ก็กว่าดึงถ้าเกิดลอยขึ้นไปแล้วคืนสายครับแล้วเดินประมาณ2 ก้าวครับดึงซ้ำนะเดิน2 ก้าวหยุดพร้อมดึง ย้อนซ้ายขึ้นย้อนซ้ายขึ้นโอเคถอยรอบนะมาหยุดพร้อมดึง
โกเป้าหมายของวันนี้คือยกล้อม้า
ถอยรอบนะมาหยุดพร้อมดึง
เย้ในที่สุดภารกิจก็สำเร็จยกล้อม้านะคะก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่อง iiiyadaaa แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับลืมอะไรหรือเปล่าครับ
หรืออะไรคะ
ลืมอาบน้ำมาหมดเลยครับ
ความหวังนั่งน้ำตา
8 ตัวนะครับไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ
งั้นเดี๋ยวยะไปทำภารกิจอาบน้ำมาอีก8ตัวก่อนนะคะไม่น่าท้าเลย จะอาบน้ำให้หมาดูสิพี่เอกดู โอ้
เอางี้มาตัวนี้ขี่ชื่ออะไรครับ
มาตัวที่ขี่ชื่อสไปซี่
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โอ้ตัวนี้ไม่รู้จัก
ใช่สไปซี่นี่สไปซี่ครับ
อ้าวสไปซี่ใช่
ใช่ไหม ใช่ใช่นี่สไปซี่ครับ
สไปซี่เหรอจริงเหรอ
เอา จริงตรงไหนอะ
สไปซี่ใส่อันนี้
ไม่เกี่ยวมาที่ขี่ต้องใส่อยู่แล้วครับ
ในยีฟันไหน สไปซี่ฟันเขียวนะ
ไม่ใช่ตัวนี้ชื่อมิลเลียน
อันน่าเห็นไหม
สไปซี่เขาจะมีขนแซมเป็นสีขาวโอเคนะเดี๋ยวตอนอาบน้ำจะให้น้องคนนี้เป็นคนดูแลนะครับเนาะเพราะว่าผมอาบน้ำมาไม่เป็นครับ
ได้ ให้บอกว่าiiiyadaaaมาเยือนที่นี่แล้วนะโอเคทุกคนสำหรับญดาพาลุยนะเรียงลำดับความยากตอนแรกเป็นเอนดูโรอันแรกใช่ปะแต่ตอนเนี้ย <laughs> ม้าให้อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นสัตว์ใช่ไหมควบคุมไม่ได้เราไม่รู้ว่าอารมณ์แบบจะเบรกจะเลี้ยวให้เราตอนไหนเราต้องแบบว่าใช้ทั้งเสียงทั้งร่างกายทั้งจิตใจ <laughs> กว่าจะบังคับให้เขาวิ่งคนที่ขี่ม้าเป็นนี่โคตรเก่งเลยแบบกำลังเยอะมากเลยทุกคนตอนนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวยะจะขอตัวไปอาบน้ำให้น้องม้าและก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่ให้เราถ่ายทำนะคะชาวนัทฟาร์มค่ะนี่เป็นฟาร์มม้าแล้วก็มีที่พักให้ด้วยบรรยากาศก็ดีแล้วก็ม้าก็น่ารักมาเที่ยวกันได้นะคะมีกิจกรรมอีกตั้งหลายอย่างขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงจนจบนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องiiiyadaaaฝากกดไลค์กด subscribe ให้ยะด้วยนะยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ